จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับที่ ห้า เอฟ สี่ Phantom ทู เอฟ สี่ Phantom ทู เป็นเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินทางการทหาร เป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น และสงครามเวียดนาม ด้วยความสามารถที่หลากหลาย และใช้งานได้ทั้งในกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา เอฟ สี่ Phantom ทู ถูกออกแบบมาสำหรับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่สำหรับทุกสภาพอากาศ แต่ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และนาวิกโยธินนำไปใช้งานด้วยเช่นกัน ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินลำแรกที่ถูกใช้งานโดยทั้งสามเหล่าทัพพร้อมกัน ในช่วงสงครามเวียดนาม เอฟ สี่ ทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการรบทางอากาศ และเป็นเครื่องบินที่บรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ไปจนถึงระเบิดโจมตีภาคพื้นดิน เอฟ สี่ สามารถทำภารกิจได้ทั้งการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน และการปราบปรามการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่นคู่ ที่ทรงพลัง ทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง มัค และมีเพดานบินที่สูง สามารถบรรทุกอาวุธได้จำนวนมาก ถึง แปดจุดสี่ ตัน ทั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ และขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อน รวมถึงระเบิดที่หลากหลาย เป็นเครื่องบินสองที่นั่ง โดยมีนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธ ที่ช่วยกันจัดการเรดาร์และการควบคุมอาวุธที่ซับซ้อน แม้ว่าในช่วงแรก นักบินบางคนจะไม่ชอบ เอฟ สี่ เนื่องจากในรุ่นแรกๆขาดปืนใหญ่ และเน้นการใช้ขีปนาวุธ แต่เมื่อติดตั้งปืนใหญ่เข้าไปในรุ่นหลังๆ เอฟ สี่ ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความเก่งกาจในการรบระยะประชิดด้วยเช่นกัน เอฟ สี่ Phantom ทู ถูกปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐอเมริกาไปแล้ว แต่ก็ยังคงถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศของอีกหลายประเทศทั่วโลก มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความอดทน และความสามารถที่หลากหลาย ทำให้ เอฟ สี่ ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะ ตำนานแห่งเครื่องบินขับไล่ยุคสงครามเย็นครับ